Hi guys สวัสดีค่ะ นักเรียนป หก ที่น่ารักนะคะ ทุกๆโรงเรียนเลยนะคะ วันนี้ครูยูนะคะก็กลับมาติวให้อีกแล้วนะคะ เป็นในเรื่องของเอ่อตัวชี้วัดตอน หนึ่งจุดสอง ป หกทับห้า พูดเขียนแสดงความรู้สึกของตนเองเกี่ยวกับเรื่องต่างๆใกล้ตัวกิจกรรมต่างๆ พร้อมทั้งให้เหตุผลสั้นๆประกอบค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องรู้กันก่อนนะคะว่าคำและประโยคที่ใช้แสดงความรู้สึกที่เขาเอ่อจะเอามาออกเนี่ยมันจะประมาณไหนนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะอ่ะอ่านตรงนี้อาจจะยังรู้สึกงงๆนะคะ เราจะต้องเรียนรู้คำศัพท์นะคะ ว่าสักครู่นะคะ ชอบไม่ชอบพูดยังไงดีใจเสียใจมีความสุขเศร้าหิว โอ้โห รสชาติสวยน่าเกลียดเสียงดังดีไม่ดี โอ้โห เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณครูยุนะคะได้แยกประเภทมาแล้วนะคะ หากใครนะคะมีสมุดอยู่บนโต๊ะนะคะ จดได้จดนะคะ จดไปแล้วก็อย่าลืมจำด้วยนะลูกนะ เวลาทำข้อสอบจะได้นึกถึงสิ่งที่ครูยุสอนแล้วมันจะง่ายลงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูจะพาไปแอบดูข้อสอบก่อนนะคะว่าข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องการพูดเขียนแสดงความรู้สึกเนี่ยนะคะ หน้าตาเป็นแบบไหนค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณว่ามีบทสนทนาสั้นๆนะคะ นี่นะคะ ไม่ยาวนะคะ ไม่ต้องแปลอะไรเยอะนะคะ ย้อนกลับมานะคะใครมีสมุดนะคะ จดไว้ด้วยนะคะ ครูยูนะคะจะแบ่งเป็นนะคะคำศัพท์ในแง่บวก positive คำศัพท์แง่ลบ ประโยคที่ตอบตกลงหรือเห็นด้วย ประโยคปฏิเสธไม่เห็นด้วยนะคะ คุณครูยุแบ่งออกเป็น สี่ หัวข้อนะคะ ศัพท์แง่บวก ศัพท์แง่ลบ ประโยคตอบตกลงหรือเห็นด้วย และประโยคปฏิเสธหรือไม่เห็นด้วยค่ะ จดลงไปเลยนะคะอ่ะนะคะ มาเริ่มที่นะคะคำศัพท์ในแง่บวก เอ่อ ประโยค เอ่อ ข้อสอบแบบนี้เขาก็จะถามว่าแบบรู้สึกยังไงเห็นด้วยไหมดีไม่ดีอร่อยไหมนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้แล้วก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อคนไปเปลี่ยนสถานการณ์ไปนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราจำตรงนี้ได้เนี่ย ได้คะแนนง่ายมากๆนะคะ ถ้าหากเจอ good great nice wonderful amazing tasty fun happy beautiful well won delicious นะคะ พวกนี้ให้รู้เลยว่าสถานการณ์พวกนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดี good แปลว่าดี great ดี nice ดี wonderful ดี amazing มหัศจรรย์ tasty อร่อยนะคะ tasty delicious เนี่ยเป็นรสชาติดีนะคะ fun สนุก happy มีความสุข beautiful สวย well ดี won นะคะ won คำนี้นะคะ เป็น verb ช่องสองของ win เขาจะชอบแบบประมาณว่าชนะมานะคะ เขาก็แบบพูดมาว่าชนะแล้วนะคะ ให้รู้ว่า won เป็น verb ช่องสองของ win ก็คือชนะมันมันเขาเล่าในพูดถึงเหตุการณ์ที่มันดีนะคะ ทีนี้มาดูนะคะคำศัพท์ในแง่ลบค่ะ ถ้าเจอคำศัพท์แบบนี้ให้รู้เลยว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นในทิศทางที่ไม่ดีแล้วนะคะ ประโยคหรือการแสดงความคิดเห็นนั้น มันก็จะต้องคล้อยตามกันไปนะคะ จะมีคำว่า bad sad ส่งยัง bad sad ยังบ่อยนะคะ sad awful terrible unhappy fail pain accident sick นะคะ bad sad bad ก็คือแบบแย่ sad คือเศร้า awful ก็คือแบบแย่ terrible นะคะ unhappy ไม่มีความสุข fail คือแบบสอบตกนะคะ pain เจ็บปวด accident อุบัติเหตุ sick คือเจ็บป่วยนะคะคำศัพท์พวกนี้เนี่ยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีทั้งสิ้นเลยนะคะ เวลาเลือกคำตอบก็จะต้องให้มันคล้อยตามกันไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นประโยคที่ใช้ตอบตกลงนะคะ หรือประโยคที่พูดในลักษณะที่เราเห็นด้วยนะคะ ตอบตกลงเวลาเรานึกถึงตกลงก็จะมีแบบโอเค O จุด K จุดนะคะ อันนี้ก็แบบโอเคเหมือนกันนะคะ sure I'd love to I'd love to ย่อมาจาก I would love to นะคะ ก็คือเห็นด้วยนะคะ I would love to ไม่ได้แปลว่าฉันรักนะคะ ไม่ได้แปลว่าฉันมีความรักนะคะ I'd love to ก็คือแปลว่าเห็นด้วยนะคะ I'll be glad to I agree with you นะคะ พวกนี้คือแบบเห็นดีเห็นงามด้วยนะคะเนี่ยเห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ That's a good idea โอ้ เป็นไอเดียที่ดีเห็นด้วยนะคะ That would be fine That would be fine That be fine นะคะ ก็คือเห็นด้วย Certainly certainly เป็นการตอบตกลงนะคะ เด็กๆไม่ค่อยรู้คำนี้นะคะ certainly Alright นะคะ พวกนี้ความหมายเดียวกันหมดเลยนะคะ อย่ารู้จักแค่โอเคคำเดียวนะอ่ะต่อไปค่ะ ประโยคปฏิเสธไม่เห็นด้วยนะคะ เราถ้าปฏิเสธเราก็รู้อยู่แล้ว no not sorry นะคะ พวกนี้ sorry เนี่ยใช้ได้ทั้งแสดงความเสียใจขอโทษนะคะ แล้วก็แบบเชิงปฏิเสธนะคะ no not sorry รู้อยู่แล้ว ทีนี้มาดูนะคะ I don't think so I don't think so นะคะ ก็ความหมายเดียวกันนะคะ I'm I afraid not I'm afraid not ได้หมดเลยนะคะ don't พวกนี้นะคะ ให้รู้ว่าเวลาเจอพวกนี้ความหมายเดียวกันหมดนะคะ ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธไม่เห็นด้วยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมีเวลานะ จดพวกนี้ลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็ไปจำให้ผ่านๆตาด้วยนะคะอ่ะมาดูนะคะที่ข้อสอบนะคะ เกี่ยวกับการแสดงความรู้สึกของตนเอง เกี่ยวกับเรื่องต่างๆใกล้ตัวนะคะ พร้อมให้เหตุผลสั้นๆนะคะ มาดูนะคะนี่เป็นบทสนทนานะคะ ระหว่างสองคนนี้นะคะ Julie กับ Dave Julie ถามว่า why why แปลว่าทำไม Why are you crying คุณร้องไห้ทำไม cry คือร้องไห้ คุณร้องไห้ทำไม Dave พูดอะไรก็ไม่รู้ I fail science วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรากลับมาดูนะคะคำว่า failed ดีไม่ดีคะ ไม่ดีใช่ไหมคะอ่ะ negative นะคะคำศัพท์ในแง่ลบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมันเกิดคำศัพท์ในแง่ลบขึ้นแล้วเนี่ยนะคะคำพูดต้องคล้อยตามไปด้วยนะคะ เราก็มาตัดก่อนค่ะ พอเจออันนี้ค่ะนะคะ you are not I'm very sad he's not funny she's going out นะคะ พอเราเจอพวกนี้นะคะ เรามาวิเคราะห์กันนะคะ ไล่วิเคราะห์เลย choice ที่หนึ่ง you are not คุณไม่นะคะ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ คนนี้ถามว่าทำไมคุณร้องไห้ จุดๆๆฉันตกวิทยาศาสตร์ คุณไม่จุดๆตกวิทยาศาสตร์ ตัดทิ้งค่ะ คนละเรื่องเลย I'm very sad ฉันเศร้ามาก ฉันตกวิทยาศาสตร์ เก็บไว้ น่าคิดนะคะ choice ที่สาม he's not funny ทำไมคุณถึงร้องไห้ เขาไม่ตลกนะ เขาผู้ชายไม่ตลกนะ ฉันตกวิทยาศาสตร์ ถามใครเนี่ยมามีเขาผู้ชายไม่เกี่ยวนะคะ ตัดทิ้ง นี่ก็ชีไม่เกี่ยวค่ะ เขาถามคุณค่ะ ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you นะคะ ถาม you ตอบ I นะคะ แถมความหมายยังไปด้วยกันได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ทำไมคุณถึงร้องไห้ I'm very sad ฉันเศร้ามาก ฉันตกวิทยาศาสตร์นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ อ่ะคุณครูให้นักเรียนพิจารณานะคะว่าสองคนนี้อ่านอ่ะพูดอะไรกันนะคะ อ่านชื่อไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ อ่านชื่อไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ ดูนะคะว่าเขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ คนนี้ค่ะพูดว่า Did you have a good time at camp? Did you have a good time at camp? คุณมีช่วงเวลาที่ดีตอนที่ไปแคมป์ไหมก็คือไปไปตั้งแคมป์นะคะ ก็คือแบบไปแคมป์มาแบบดีไหมมันดีไหมถ้าแปลแบบสั้นๆง่ายๆ ไปแคมป์มามันดีไหมนะคะ คนนี้บอกจุดๆๆนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ และเขาก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรมาอีกแล้วนะคะ เราต้องมาวิเคราะห์ค่ะ ทั้ง สี่ ตัวเลือก ตัวเลือกที่ หนึ่ง Yes, I was bad อันนี้เป็น yes ใช่ อันนี้เป็น bad ส่งยัง bad sad ยังบ่อย เกี่ยวกันไหมนะคะ คุณมีช่วงเวลาที่ดีไหม ใช่ มันดี อ้าว ตรงนี้ใช่ ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ ตัดทิ้งค่ะ choice ที่สอง Yes, it was fun ตรงนี้เป็นอะไรคะ บวก ตรงนี้เป็นบวก ต่อไปค่ะ No, it was great ถ้านักเรียนได้ดูมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ครูยุสอนไปแล้วนะคะ great ก็คืออยู่ในคำศัพท์แง่บวก no เป็นลบ great เป็นบวก choice ที่สี่ No, I was happy no เป็นลบ happy เป็นบวก ขัดแย้ง ขัดแย้งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อเดียวที่จะเข้ารอบส่งเข้าประกวดก็คือ choice ที่สองนะคะ Did you have a good time at camp? Yes, it was fun นะคะ ข้อต่อไปค่ะ Michelle is wearing a new shirt. มิเชลกำลังสวมใส่เสื้อเชิ้ตตัวใหม่ มิเชลถามว่า Do you like it? Do you like it? คุณชอบมันไหมนะคะ คนนี้นะคะ Abigail อ่านชื่อไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ ใครจะชื่ออะไรไม่เป็นไรค่ะ ช่างเขานะคะ คนนี้ตอบว่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ข้อมูลข้างหลังก็ไม่ให้อะไรมาเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้นะคะ เราต้องวิเคราะห์ให้ครบทั้ง สี่ ตัวเลือกค่ะนะคะ ขึ้นต้นด้วย do เนี่ย มันจะต้องเป็นเอ่อ yes no question นะคะ แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะคะ อย่าเล็งแต่ yes no question นะคะ เราต้องมีเหตุผลด้วย เพราะเขาบอกว่าให้เหตุผลสั้นๆนะคะ คุณชอบมันไหม Choice ที่หนึ่ง Yes I see ใช่ฉันเห็นอ้าวเขาถามชอบไม่ชอบเนี่ยเขาถาม like ใช่ฉันเห็นคนละเรื่องตอบพูดคนละเรื่องคนละราวนะคะ ข้อที่สอง I think you are right ฉันคิดว่าคุณถูกนะ ฉันคิดว่าคุณพูดถูกถูกต้องนะ เก็บไว้ก่อน Choice ที่สาม You will like my shirt คุณจะชอบเสื้อเชิ้ตของฉัน คนนี้ถามคุณคุณชอบมันไหม คนนี้บอกคุณจะชอบเสื้อเชิ้ตของฉัน เอาไม่ได้ถาม ไม่ได้ตอบที่เขาถามเลย ส่วนข้อที่สี่ It looks just right on you. It looks just right on you. Look คำนี้ไม่ได้แปลว่ามองนะ มันดูเหมือนค่ะ มันดูจะเหมาะนะคะ right มันดูจะเหมาะสมกับคุณนะคะ right on you เนี่ยแปลว่าแบบเหมาะกับคุณนะคะ มันดูเหมาะกับคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาให้เหตุผลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ตอบข้อที่สี่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป At the museum at the museum ที่พิพิธภัณฑ์ Edward นะคะ พูดว่า What do you think about the painting? What do you think about the painting? ก็คือคุณคิดยังไงนะคะ ถามนะคะ think คุณคิดยังไงเกี่ยวกับภาพวาดนี้ ภาพระบายสีภาพวาดนี้นะคะ คนนี้นะคะ ตอบมาว่าอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามความคิดก็ต้องตอบเป็นความคิดใช่ไหมคะ ตอบเป็นความคิดของคนนี้นะคะ นี่เขาบอกว่าถาม you เมื่อกี้ครูยุบอกไปแล้ว ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you คนนี้ถาม you ก็ต้องตอบ I นะคะ ถาม you ตอบ I ไม่มีค่ะ ถาม you ตอบ you ตัดทิ้งค่ะ ถาม you ตอบ you ไม่มีนะคะ เหลือ I สองข้อ I don't think so กับ I think it's beautiful. I don't think so คือประมาณว่าฉันไม่เห็นด้วยอ่ะ ฉันไม่คิดว่าอย่างนั้นนะนะคะนะไม่เห็นด้วยนะคะ ถ้าฉันเห็นด้วยมันจะเป็น agree นะคะ มันจะตรงข้ามกันกับ agree เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งค่ะ ถาม think นะคะ โอ้โห เห็น think think คุณคิดยังไง ฉันคิดว่าแค่นี้ก็รู้แล้ว แถมยังมีถาม you ตอบ I อีกชัดเจนเลยค่ะ ได้แต้มนะคะ ข้อต่อไปค่ะ แจ็คคุยกับลิซ่าค่ะ ลิซ่าแบ็คพิงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แจ็ค แจ็คสันหวังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แจ็คบอกว่า I don't feel well. I've got a headache นะคะ headache คือปวดหัว I don't don't เป็นปฏิเสธค่ะ feel รู้สึก well ดี ฉันรู้สึกไม่ดีเลย I've got มาจาก I have got นะคะ ฉันปวดหัวนะคะ ปวดหัวสถานการณ์ดีไม่ดีประโยคนี้ สถานการณ์ไม่ดีนะ สถานการณ์เป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นลิซ่าจะพูดว่าอะไร สถานการณ์เป็นลบยังจะมา great อีก ตัดทิ้งค่ะ สถานการณ์เป็นลบยังจะมา congratulations ตัดทิ้งค่ะ แสดงความยินดีไม่เกี่ยวค่ะ That's a good idea เป็นไอเดียที่ดีปวดหัวมาไอเดียที่ดีก็ไม่เกี่ยวค่ะ I'm sorry to hear that โอ้ยเสียใจด้วยที่ได้ยินอย่างนั้นนะคะ สถานการณ์มันพาไปไม่ดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อเดียวที่ต้องตอบได้นะคะ ก็คือข้อที่ สี่ ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ situation ก็คือสถานการณ์ที่บ้าน at home John บอกว่า let's have a picnic this weekend weekend ก็คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้า weekday คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อันนั้นคือ weekday ถ้า weekend N นะคะ N คือหยุดสุดสัปดาห์ก็คือ สอง วันเสาร์อาทิตย์ Let's have a picnic this weekend ไปปิกนิกกันเถอะในวันหยุดเนี้ย ในสุดสัปดาห์เนี้ยซาร่าพูดอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห มีเครื่องหมายตกใจมาด้วย แปลว่าแบบ เห็นด้วยใส่อารมณ์หรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ บอกว่า where will we go where แปลว่า ที่ไหน will แปลว่า จะ we พวกเรา go ไป พวกเราจะไปที่ไหน จอห์นบอกว่า at the riverside at the riverside ก็คือริมน้ำนะคะ ริมน้ำอ่ะ ทีนี้ค่ะ เขาจะไปด้วยไหมนะคะ ถ้าไม่ไปด้วยก็คงไม่ถามว่าไปที่ไหนนะคะอ่ะทีนี้ดูนะคะ เราต้องมาวิเคราะห์และสี่ตัวเลือก choice ที่หนึ่ง it's a good idea โอ้ เป็นไอเดียที่ดีนะ อ่ะนี่ชมนะคะ บวก มีคำว่า bad bad รู้เลย ลบ ส่งยัง bad นะคะ ลบ it's terrible terrible ครูยุสอนไปแล้ว ลบ awful สอนไปแล้วเป็นลบ เป็นข้อเดียวที่เป็นบวก จบไปเลย good idea นะคะ ได้คะแนนค่ะ ข้อนี้ง่ายมากนะคะอ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อสอบแสดงความรู้สึกความคิดเห็นนะคะ พร้อมให้เหตุผลสั้นๆนะคะ วันนี้ครูยูก็มีคำคมมาฝากนะคะ The best preparation for tomorrow is doing your best today. การเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับวันพรุ่งนี้ คือการทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอให้นักเรียนป หก ของโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปทุมธานีเขต สอง ทุกโรงเรียนนะคะทำข้อสอบถูกนะคะ แล้วก็เจอข้อสอบที่ง่ายนะคะ แล้วก็ทำได้อย่างที่ตั้งใจนะคะ Good luck โชคดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย